ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่มีผ้าไหมสวยๆมาฝากแต่เช้านะคะคุณแม่จะสลับสับเปลี่ยนกันหมุนเวียนกันกับผ้าเก่าผ้าใหม่ค่ะ ค่ะแต่คุณแม่มีเครื่องประดับนะคะ ค่ะคุณแม่มีสร้อยทองเคทอง 18K ออกรายการไปหลายครั้งแล้วค่ะ ค่ะก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันค่ะเพราะว่าคุณแม่มีช่องของ YouTube เป็นของตัวเองค่ะคุณแม่จะขายไล่ตัวไหนก็ไล่ได้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะเป็นลายดอกมะเขือปากกาต๊อปนะคะ ค่ะผ้าสามตะกอทอมือค่ะผ้าสามตะกอทอมือค่ะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะลายดอกมะเขือค่ะลายปากกาต๊อปค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่ให้จืดจางค่ะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ ค่ะผ้าขยับตัวขึ้นมานะคะ 1,800 บาทค่ะค่ะช่วงนี้ค่ะผ้าจะขยับตัวค่ะเพราะว่า มันอันนี้ค่ะเวลาออกพรรษามาแล้วค่ะมันมีงานบ่อยค่ะช่วงนี้ค่ะจะมีงานบ่อยนะคะค่ะพ่อค้าแม่ค้าวิ่งหาผ้าไหมเข้าในงานค่ะงานโอท็อปบ้างค่ะงานกาชาดบ้างค่ะเป็นงานประจำปีแต่ละจังหวัดนะคะ ค่ะผ้าเลยดีดตัวขึ้นค่ะค่ะพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่หาผ้าเข้าไปขายในงานค่ะค่ะแย่งผ้ากันค่ะผ้าเลยดีดตัวขึ้นนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทค่ะสนใจโทรทักโทรแจ้งคุณแม่นะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นลายบายสีค่ะอันนี้ค่ะเป็นลายไอนาคีนะคะ ค่ะลายนาคีค่ะยอดที่ติดอันดับมาตลอดนะคะผ้าสามตะกอทอมือค่ะ 1,800 บาทค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหม สวยสุรินทร์นะคะ ค่ะสนใจโทรทักโทรแจ้งค่ะเอาไปในออกการออกงานค่ะเอาไป ค่ะช่วยงานบุญงานไอใส่งานบุญงานบวชนะคะช่วงนี้ค่ะขึ้นบ้านใหม่ค่ะ ค่ะมองหาผ้าไหมสวยๆนะคะใส่ออกบุญออกงานค่ะ ค่ะ 1,800 บาทนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทค่ะอากาศหนาวเย็นมากค่ะคุณแม่ใส่เสื้อกันหนาวนะคะ ค่ะช่วงนี้อากาศเย็นค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะลายนาคีค่ะสวยค่ะ ค่ะลายนาคีนะคะ 1,800 บาทค่ะเป็นผ้าไหมบ้านทางพุ่งค่ะตูดเส้นยืนเป็นไหมจุนนะคะ ค่ะไหมบ้านกับไหมจุนบอกกันเป็นไหมน้อย100%ค่ะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดคุณแม่กลับผ้าเร็วยกผ้าเร็วนะคะ ค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์นะคะเพราะว่าผ้านี้ค่ะคุณแม่จะ ค่ะตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ค่ะ ID Line เป็นเบอร์โทรนะคะคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ID Line เป็นเบอร์โทรค่ะ อันนี้ก็ค่ะดอกมะเขือปนดอกแก้วค่ะสวยค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ อันนี้ค่ะเป็นพื้นสีเขียวค่ะเขียวใบตองนะคะ ค่ะเป็นลายดอกแก้วค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะพื้นสีเขียวค่ะดูดีดูเด่นมากนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะใส่ออกบุญออกงานก็มีแต่คำว่าสวยนะคะ ค่ะเป็น ลายดอกแก้วลายเก่าลายโบราณค่ะค่ะล้อมรอบด้วยสีเขียวนะคะเขียวใบตองนะคะ ค่ะสวยค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะเขียวเหนียวซับนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรแจ้งค่ะคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์นะคะ ค่ะ ID Line เป็นเบอร์โทรค่ะคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ค่ะ 1,800 บาทนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะลายดอกแก้วค่ะผืนผ้าเป็นสีเขียวตองนะคะ ค่ะ 1,800 บาทนะคะโทรทักโทรแจ้งค่ะค่ะช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็ตึงตัวอยู่นะคะค่ะเศรษฐกิจบ้านเรายังตึงตัวอยู่เลยค่ะ ค่ะยังไม่กระโดดโลดเต้นเลยค่ะยังตึงตัวมากค่ะ ค่ะช่วยช่วยแม่รักนะคะ FC ของแม่รักทุกท่านค่ะช่วยแม่นะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ 1,800 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะลายเก่าลายโบราณนะคะลายดอกแก้วค่ะ ค่ะดอกแก้วแล้วก็ขอค่ะ ค่ะมี ขอร้อมดอกอันนี้ค่ะดอกลาวดีค่ะ ค่ะดูแล้วค่ะขออุ้มดอกลาวดีนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะเขาว่าขอล้อมดอกลาวดีค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะงามเลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะอากาศหนาวเย็นมากค่ะที่ใส่สร้อยนี่ค่ะคุณแม่ไม่ได้ใส่สร้อยทองคำนะคะ ค่ะคุณแม่ใส่ทองเคค่ะที่คุณแม่ขายนั่นแหละค่ะใส่ดีมากไม่ต้องถอดนะคะคุณแม่จะ ค่ะโปรโมทไปในตัวเลยนะคะคุณแม่มีของนะคะมีของอยู่เยอะมากเลยค่ะ ค่ะนี่ก็ลายรวงข้าวค่ะสวยค่ะดูดีดูเด่นนะคะเป็นสีน้ำเงินสดค่ะค่ะลายรวงข้าวค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ
20 บาท
ค่ะ 1,800 บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรแจ้งค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะ เป็นความยาว 2 เมตรกว้าง 1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะ มาตรฐานของผืนผ้าคนอ้วนคนจ่อยคนผอมก็ใส่ได้ค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะ โทรบอกโทรแจ้งค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,800 บาทนะคะ ลายดอกแก้วค่ะ ค่ะ สวยค่ะ เขาจะประดิษฐ์ประดอยออกไปค่ะ พัฒนาการด้านมัดหมี่ออกไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ดอกแก้วก็มัดลายดอกแก้วแต่เขามัดหลายทรงค่ะ มัดหมี่นะคะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ความยาว 2 เมตรกว้าง 1 เมตรนะคะ ค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ พื้นผ้าออกเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็เป็นแดงคลั่งค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,800 บาทนะคะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ลายดอกแก้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ลายดอกแก้วนี่ค่ะ อย่าเอาไปเป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงอันนี้นะคะ ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงให้ของขวัญกันซึ่งกันและกันนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ค่ะ เพราะว่า ใกล้ปีใหม่แล้วค่ะ มองหาผ้าไหมสวยๆนะคะ ใส่ออกบุญออกงานนะคะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ อันนี้ค่ะ ลายนาคน้อยค่ะ ค่ะ นาคน้อยก็ยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางนะคะ ลายนาคน้อยค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ลายนี้ก็มาใหม่นะคะ ค่ะ พัฒนาการเรื่องด้านการมัดหมี่ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ สวยค่ะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยค่ะ อยู่ฝั่งการขายนะคะ เพราะว่าด้านมัดหมี่ก็อยู่ฝั่งหนึ่งค่ะ เหมือนขอนะคะ ขอล้อมดอกแก้วค่ะ ดูไปแล้วค่ะ ขอล้อมดอกแก้วนะคะ ค่ะ สวยเลิศดูเด่นมากค่ะ เขาจะพัฒนาการด้านมัดหมี่ออกไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ เนื้อผ้านิ่มหนาแน่นค่ะ ค่ะ สวยค่ะ มีแต่พื้นสวยๆค่ะ นิ่มหนาแน่นนะคะ ค่ะด้านมัดหมี่ค่ะ เป็นลายดอกแก้วค่ะ ลายดอกแก้วล้อมขอนะคะ ขอล้อมดอกแก้วนะคะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลค่ะ ค่ะคนเฒ่าคนแก่นะคะ ถ้าจะไปให้คุณแม่ช่วงปีใหม่ค่ะ ของขวัญปีใหม่ให้กับคุณแม่นะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,800 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะคุณแม่กับไอพื้นผ้าเร็วค่ะ ยกเร็วไปหน่อยก็ คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะภาพจะได้ดูดีดูเด่นค่ะ เพราะว่าคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ค่ะโทรศัพท์เบอร์โทรเราคุยกันได้ค่ะ แต่คุณแม่ไม่สามารถส่งภาพนิ่งให้ดูได้นะคะ ค่ะเบอร์โทรค่ะ มีแต่ add ไลน์ค่ะ ID ไลน์ของคุณแม่เป็นเบอร์โทรนะคะ คุณแม่จะบอกลูกค้าทุกท่านค่ะ คุณแม่ไม่รับเก็บปลายทางค่ะ โอนเงินส่งของส่งทั่วไทยถึงใจท่านไวนะคะ ค่ะส่งของทุกวันค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าของไม่ถึงมือค่ะ ค่ะไม่ต้องกลัวค่ะ คุณแม่รับผิดชอบงานของคุณแม่ทุกอย่างค่ะ ค่ะคุณแม่เปิดช่อง YouTube มาค่ะ มันเป็นช่องมีตัวมีตนนะคะ ช่อง YouTube นะคะ ค่ะคุณแม่ขายประจำมาเนี่ยค่ะ ก็นานแล้วค่ะ เห็นคุณแม่มานานแล้วค่ะ ถ้าของไม่จริงจะไม่ได้อยู่มานานขนาดนี้ค่ะ คุณแม่เป็นช่องจริงของจริงนะคะ ค่ะไม่หลอกไม่ต้มนะคะ ค่ะเป็นของจริงค่ะนี่ก็สวยนะคะ ลายมาใหม่ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะคุณแม่ค่ะ ให้โอนเงินแล้วก็คุณแม่ส่งของค่ะ ส่งทั่วไทยถึงใจท่านไวค่ะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราในช่วงปีใหม่ก็เหมาะสมนะคะ ดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ลายสวยนะคะ โทรทักโทรแจ้งคุณแม่เข้ามาค่ะ ชอบลายไหนติดใจลายไหนมากลายไหน ค่ะ ให้โทรมาค่ะ แล้วคุณแม่ก็จะดูตามภาพค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็ค่ะเป็นลายอันนี้ค่ะ มันจะเป็นพัฒนาการด้านมัดหมี่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ การดูลายนะคะ อันนี้ค่ะสีธรรมชาติค่ะ ค่ะจะปนกันเลยค่ะ สีธรรมชาติหมายเลข10เป็นลายร้อยดาวค่ะ ยอดที่ติดอันดับมาตลอดนะคะ ค่ะร้อยดาวค่ะ ยอดที่ติดอันดับมาตลอดค่ะ ลายร้อยดาวค่ะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะร้อยดาวนะคะ ค่ะยอดที่ติดอันดับมาตลอดค่ะ ลายร้อยดาวค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทนะคะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ จะออกโทนสีแบบสีไข่ค่ะ ค่ะเป็นสีเปลือกไข่นะคะ สีเปลือกไข่เนี่ยค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะร้อยดาวค่ะ ยอดที่ติดอันดับมาตลอดนะคะ เจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้ามาแจ่มจ้าในลายผ้าถุงค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทนะคะผืนนี้เป็นสีธรรมชาติค่ะสีเปลือกไข่ค่ะ มีสีธรรมชาติปนอยู่หลายสีอยู่นะคะ ค่ะพวกคุณแม่จะไม่ได้คัดของเลือกของนะคะเขาจัดส่งมาให้เลยค่ะโอนเงินเข้าจัดของส่งมาลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าลายบันไดสวรรค์นะคะนี่ก็สวยค่ะเป็นสีธรรมชาติเหมือนกันค่ะมาจากเปลือกสมอค่ะ ค่ะย้อมมาจากเปลือกสมอนะคะค่ะสวยค่ะเหมือนสีสนิมนะคะสวยงามมากเลยค่ะสีนี้ค่ะ ค่ะธรรมชาติค่ะเขาเรียกว่าสีสนิมนะคะค่ะเป็นลายบันไดนาคค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะสีนี้สีธรรมชาติค่ะ ค่ะสนิมสีสนิมค่ะ ค่ะ 1,800 บาทนะคะอุ้ยสวยค่ะสีพื้นนี้ค่ะมันมาใหม่นะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะเป็นลายบันไดนาคค่ะค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะสีสนิมนะคะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะลายบันไดนาคค่ะสวยค่ะสีสนิมนะคะสวยค่ะ ค่ะนานแล้วค่ะคุณแม่ไม่เคยสีแบบนี้ค่ะ แต่ลายพระเจดีย์ก็ใช่นะคะดูแล้วค่ะเขาเรียกว่าบันไดนาคค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ ค่ะรหัส 9ค่ะสีสนิมนะคะ ค่ะสวยค่ะ แต่เขาบอกว่าเขาเอาเปลือกสมอย้อมค่ะ ค่ะเป็นเปลือกสมอค่ะ ค่ะลายเดียวกันค่ะมี2ผืนนะคะหมายเลข8กับหมายเลข9จะตัวเดียวกันนะคะ ค่ะเพราะว่าเขาจัดบอกว่าเขาบอกว่าเขาจัดคุณแม่มาให้อย่างละ2ผืนค่ะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะดูดีดูเด่นมากค่ะชอบ8ก็รับ8ค่ะชอบ9ก็รับ9นะคะ ค่ะบันไดนาคค่ะ ค่ะสีสนิมนี่ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะคุณแม่ชอบมากเลยสีนี้ไม่เห็นนานแล้วค่ะ ค่ะสีแปลกๆนะคะเป็นสีสนิมค่ะย้อมมาจาก ค่ะการย้อมค่ะเขาคุณแม่ถามเขาบอกว่า ไอ้เขาเอาเปลือกสมอค่ะ เปลือกส้มมอเปลือกส้มมอมันเป็นส้มค่ะเป็นเปลือกส้มมอค่ะ เปลือกสมอค่ะไอเป็นลูกสมอนั่นแหละค่ะ ค่ะสวยค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,800 บาทค่ะนี่ก็สวยค่ะ ค่ะนี่ก็บันไดนาคเหมือนกันค่ะผืนนี้ก็บันไดนาคนะคะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีฟ้าครามค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะนี่ก็บันไดนาคค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะงานเข้าใหม่นะคะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะตั้งแต่ออกพรรษามานี้ค่ะ ค่ะผ้าไหมดีดตัวขึ้นค่ะดีดตัวขึ้นที่ว่า อันนี้ค่ะมันมีงานค่ะงานมันเยอะค่ะช่วงนี้ค่ะงานโอท็อปงาน ค่ะงานกาชาดค่ะงานโอท็อปงานกาชาดค่ะงานประจำปีแต่ละปีค่ะค่ะลูกพ่อค้าแม่ค้าค่ะจะหาผ้าไหมไปเข้าร้านไปขายค่ะมันมีงานค่ะไม่เหมือนช่วงเข้าพรรษาค่ะถ้าช่วงเข้าพรรษานี่ค่ะงานไม่ค่อยมีค่ะมันมีหน้าฝนแล้วก็ไม่จัดงานไม่ได้ค่ะแต่ช่วงนี้ค่ะคนจะจัดงานบ่อยนะคะ ค่ะแล้วก็เขาจะพ่อค้าแม่ค้าจะหาผ้าไหมเข้าค่ะมันจะแย่งผ้าไหมกันนะคะ ค่ะคุณแม่เห็นเขาไปซื้อคนละ 2-3 แสนค่ะแต่คุณแม่ไม่มีตังค์ซื้อขนาดนั้นค่ะ คุณแม่จะมีตังค์ซื้อแต่พอได้หมุนได้เวียนกันเป็นวันๆค่ะ ค่ะพอจะได้มาไล่ค่ะ ค่ะ 1,800 บาทนะคะสีนี้ก็สวยค่ะมางานมาใหม่นะคะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะสวยค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรแจ้งค่ะ ค่ะผืนผ้าออกโทนสีเหมือนสีลูกอะไรนะคะเป็น สีไอ สีสตรอเบอรี่ลูกสตรอเบอรี่อย่างนั้นค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากนะคะ ค่ะรหัส6ก็สวยค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ 1,800 บาทค่ะค่ะงานเข้าใหม่มีแต่สวยๆงามๆค่ะ ค่ะโทรทักโทรแจ้งคุณแม่นะคะ ค่ะช่วยคุณแม่นะคะ FC ทุกท่านนะคะ FC ค่ะของคุณแม่ค่ะ ค่ะช่วยคุณแม่ค่ะช่วงนี้เศรษฐกิจตึงตัวมากค่ะ ค่ะผ้าไหมก็บ่นกันทุกเจ้าเลยค่ะ ค่ะ 1,800 บาทค่ะช่วยคุณแม่นะคะทุกท่านค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะผ้าไหมมีแต่พื้นงามๆเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เลิศหรูดูเด่นนะคะอันนี้ก็สีเปลือกไข่ค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะเจ้าเดียวค่ะ ค่ะรหัส5ค่ะเป็นสีเปลือกไข่สีธรรมชาติค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะนพเก้าค่ะลายนพเก้าค่ะค่ะเนื้อผ้านิ่มหนาแน่นนะคะผ้านี้ค่ะไม่ต้องอาบน้ำยามันนิ่มแล้วค่ะมันนิ่มแต่หน้ากี่ค่ะ ค่ะถ้าผ้าอาบน้ำยามันลื่นค่ะคุณแม่ก็ไม่ชอบเหมือนกันนะมันลื่นค่ะ ค่ะนี่ก็ถ้าอยากให้นิ่มเราก็ปรับน้ำยาแช่ผ้ายาผ้านุ่มผ้าก็จะนิ่มค่ะ ค่ะเอามารีดค่ะตัวนี้ก็นิ่มแล้วค่ะผ้าหน้ากี่ก็นิ่มแล้วค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ค่ะเวลาทอคุณแม่ถามเขาเขาจะใส่น้ำยานิ่มไปด้วยค่ะเขาจะล้างฟอกแล้วก็ใส่น้ำยานิ่มน้ำยาลื่นค่ะมันจะเวลาทอมันจะลื่นค่ะไม่ต้องไปอาบน้ำยาค่ะค่ะนี่ก็สีเปลือกไข่ค่ะเป็นสีธรรมชาติลายนพเก้าค่ะ ค่ะผ้านิ่มแล้วนะคะไม่ต้องอาบน้ำยาไม่ต้องเย็บริมนะคะค่ะเพราะว่าผ้ามันนิ่มแล้วค่ะ ค่ะทุกวันนี้ค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็ทอผ้าก็ฉลาดค่ะเขาจะใส่น้ำยานิ่มลงไปที่ตอนล้างไหมค่ะและผ้ามันจะนิ่มค่ะ ค่ะนี่ก็สีฟ้าครามนะคะเลิศหรูดูเด่นนะคะสีฟ้าครามค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเหมือนลายก้ามปูนะคะ ค่ะลายก้ามปูค่ะสวยค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะพื้นผ้าเป็นสีฟ้าครามค่ะสามตะกอทอมือค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะลายก้ามปูนะคะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีฟ้าครามค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะสีก้ามปูเนี่ยค่ะ ค่ะสวยค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะลายก้ามปูนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะก้ามปูล้อมดอกชบาค่ะสวยดูดีดูเด่นมากนะคะพื้นผ้าเป็นสีฟ้าครามค่ะ ค่ะลูกค้าท่านชอบลายไหนมากลายไหนก็โทรแจ้งคุณแม่ค่ะคุณแม่ add ไลน์ให้ add ไลน์นะคะ ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ ค่ะไม่ต้องกลัวว่าของจะไม่ถึงมือนะลูกค้านะคะทุกท่านนะคะ ค่ะของถึงมือท่านทุกท่านเลยค่ะสั่งของแล้วค่ะคุณแม่ก็ส่งทั่วไทย ส่งทั่วไทยถึงใจท่านไวนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะเป็นลายค่ะลาย ค่ะลาย ร้อยดาวค่ะคุณแม่ก็ มันหลายลายหลายคุณแม่ก็จำยากค่ะ ค่ะร้อยดาวค่ะยอดที่ติดอันดับมาตลอดนะคะร้อยดาวค่ะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะเต็ม2 เมตรนะคะจะเป็นของขวัญของฝากช่วงปีใหม่ก็โอเคนะคะ 1,800 บาทค่ะค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรได้ค่ะ 1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ 1,800 บาทนะคะ ค่ะร้อยดาวค่ะร้อยดาวมี2ผืนนะคะ ค่ะเบอร์2ค่ะรหัส2ค่ะจะเอามาเพราะว่า บางท่านก็ชอบลายเดียวกันค่ะเราก็ต้องเอามาเผื่อค่ะเผื่อ 2-3 คนนะคะ ค่ะนี่ก็ร้อยดาวเบอร์2ค่ะยอดที่ติดอันดับนะคะ 1,800 บาทค่ะเป็นของเจ้าเดียวค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะค่ะร้อยดาวค่ะจะไม่มีคำว่า อันนี้นะคะค่ะ ลุ่งตลอดได้ตลอดค่ะร้อยดาวค่ะคือลายที่ยอดฮิตนะคะ ค่ะยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะลายร้อยดาวค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะลายร้อยดาวนะคะค่ะพื้นผ้าเป็นแดงเม็ดมะขามค่ะ ค่ะหมายเลขหนึ่งเนี่ยก็ลายนี้คุณแม่เพิ่งเห็นนะคะ ลายออกใหม่ดูดีดูเด่นมากนะคะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนก็เป็นลายบายสีค่ะ สวยค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะสวยค่ะแปลกๆนะคะ สวยนะคะ ค่ะมาใหม่เข้าใหม่งานเข้าใหม่ค่ะ แปลกค่ะสวยค่ะ ค่ะ1,800 บาทนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ ดอกแก้วค่ะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีค่ะ ออกโทนสีเม็ดมะขามนั่นแหละค่ะ เม็ดมะขามเข้มนั่นแหละค่ะ ค่ะ1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่ให้จืดจางค่ะ1,800 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ1,800 บาทนะคะ สวยมากค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ งานออกใหม่นะคะ ค่ะลายนี้เป็นลายเข้าใหม่ค่ะ ค่ะสวยนะคะ ค่ะลายเข้าใหม่ค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนก็โทรบอกค่ะ1,800 บาทนะคะ ID ไลน์ของคุณแม่เป็นเบอร์โทรนะคะ ค่ะคุณแม่ให้ add ไลน์ค่ะ add ไลน์แล้วก็คุณแม่ส่งภาพให้ดูทางไลน์นะคะ ค่ะ1,800 บาทค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ1,800 บาทนะคะ ค่ะ1,800 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ